เปิดทรัพย์สิน ธนาวุฒิ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยสมัยที่ 5 รวมกับภรรยาทำธุรกิจที่เมียนมา มีทรัพย์สิน 212 ล้าน สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เผยแพร่บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่นหลายราย โดยรายชื่อที่น่าสนใจ เช่น นายธนาวุฒิ ทิมสุวรรณ กรณีเข้ารับตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 นายธนาวุฒิ ทิมสุวรรณ แจ้งว่ามีทรัพย์สิน 146,426,116 บาท ได้แก่ เงินฝาก 3,827,579 บาท เงินลงทุน 291,508 บาท ที่ดิน 115,362,792 บาท โรงเรือและสิ่งปลูกสร้าง 1,810,000 บาท ยานพาหนะ 12,479,000 บาท สิทธิและสัมปทาน 2,955,236 บาท ทรัพย์สินอื่น ราคาตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไป 9,700,000 บาท มีหนี้สิน 13,982,009 บาท ซึ่งเป็นเงินเบิกเกินบัญชี และเงินกู้จากธนาคาร หรือสถาบันการเงินอื่น แจ้งมีรายได้ต่อปีโดยประมาณ 740,681 บาท แบ่งเป็นเงินเดือน 544,552 บาท เงินประจำตำแหน่ง 98,064 บาท ค่าตอบแทน 98,064 บาท มีรายจ่ายรวม 360,000 บาท ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวทั้งหมด เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในรอบปีที่ผ่านมา 794,681 บาท ส่วนนางสาวใยอนงค์ ทิมสุวรรณ คู่สมรส มีทรัพย์สิน 65,806,844 บาท ได้แก่ เงินฝาก 4,313,353 บาท เงินลงทุน 17,607,000 บาท ที่ดิน 35,311,100 บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง 5,663,900 บาท ยานพาหนะ 680,000 บาท สิทธิและสัมปทาน 2,231,490 บาท มีหนี้สิน 12,183,384 บาท ซึ่งเป็นเงินเบิกเกินบัญชี เงินกู้จากธนาคาร และหนี้สินที่มีหลักฐานเป็นหนังสือ แจ้งมีรายได้ต่อปีโดยประมาณ 1,107,000 บาท แบ่งเป็น เงินเดือน 567,000 บาท เงินประจำตำแหน่ง 120,000 บาท ค่าเช่า 420,000 บาท มีรายจ่ายรวม 240,000 บาท ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวทั้งหมด เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในรอบปีที่ผ่านมา 987,000 บาท รวมทั้งคู่มีทรัพย์สินทั้งสิ้น 32,960 บาท มีหนี้สินทั้งสิ้น 26,165,393 บาท ทรัพย์สินที่น่าสนใจ นางสาวใยอนงค์แจ้งถือครองหุ้นบริษัทโบนันซ่าซัมมิตจำกัด ได้มาเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2562 จำนวน 5,749 หุ้น รวมมูลค่า 17,607,000 บาท ข้อมูลจากเว็บไซต์ Thai Business Association of Myanmar หรือสมาคมนักธุรกิจไทยเมียนมาระบุว่า บริษัทดังกล่าวแจ้งประกอบธุรกิจประเภท Exploration and Feasibility Study หรือการสำรวจและศึกษาความเป็นไปได้ มีที่ตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ที่ 10-01 สุเลสแควร์ 221 ถนนเจดีสุเล เมืองขยักทดา เขตย่างกุ้ง ส่วนทรัพย์สินอื่นๆ นายธนาวุฒิแจ้งถือครองทรัพย์สินที่ได้มาจากมรดก เช่น นาฬิกาโรเล็กขอบเพชร 1 เรือน 200,000 บาท งาช้าง 2 คู่ 1,500,000 บาท พระเครื่อง 68 องค์ 7 ล้านบาท สร้อยคอทองคำ 20 เส้น และแหวน 26 วง รวมมูลค่า 1 ล้านบาท สำหรับนายธนาวุฒิก่อนหน้านี้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยมาแล้ว 4 สมัย ระหว่างปี 2544 ถึง 2563 ขณะที่นางสาวใยอนงค์ ทิมสุวรรณ ภริยา ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษานายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และเป็นกรรมการผู้จัดการ บริษัทโบนันซ่าซัมมิตจำกัด บริษัทสัญชาติเมียนมา ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเฮโฮ อำเภอตองยี รัฐฉาน ประเทศเมียนมา